ดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสภาท่าพระอาทิตย์นะครับประจำวันเสาร์ที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 นะครับกับผมปานเทพ พัวพงษ์พันธ์นะครับยังคงรับหน้าที่ดำเนินรายการและสนทนากับท่านผู้ชมอยู่นะครับวันนี้เรายังคงติดตามเรื่องการปฏิรูปพลังงานกันต่อนะครับโดยเฉพาะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่มีกลุ่มประชาชน พร้อมกับสมาชิกวุฒิสภานะครับไปเคลื่อนไหวรณรงค์ให้ประชาชนลุกขึ้นมารับรู้ข้อมูลการ ความไม่ชอบมาพากลในเรื่องของธุรกิจพลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ พยายามอย่างยิ่งของฝ่ายรัฐบาลที่จะขึ้นราคาก๊าซอย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนมีความเดือดร้อนนะครับ ในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากวิทยากรสองท่านนะครับที่จะมาให้ความเห็นในเรื่องนี้ท่านแรกท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภา กรุงเทพมหานครนะครับขอต้อนรับคุณรสนาโตสิตระกูลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านที่สองนะครับร่วมเคลื่อนไหวเรื่องนี้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่เกาะติดข้อมูลมาอย่างเข้มข้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านเป็นหัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภคมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับคุณอิทธบูรณ์อ้นวงศาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็วันนี้ รอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวขึ้นอยู่ไม่กี่ฉบับนะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์ก็ขึ้นไม่มากกับการเคลื่อนไหวที่ผ่านมา อยากให้คุณรสนาเล่าให้ฟังว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา ไปทำอะไรกันครับที่ถนนสีลมครับเชิญครับ
ค่ะก็จริงตั้งแต่วันจันทร์ที่ 17 นะคะเราก็
ครับ
รณรงค์กันที่สีลมหน้าตึก CP ก็เรื่องที่นั่นก็คือการคัดค้านการขึ้นราคาก๊าซหุงต้มของกระทรวงพลังงาน
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะคะก็จะเห็นว่ารัฐมนตรีคนใหม่นะฮะก็ประกาศลงในหนังสือพิมพ์ว่า ต้นปี 2556 คือตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ย ก๊าซ LPG หรือก๊าซหุงต้มของเราเนี่ยจะขึ้นราคา นะคะเดือนละ 50 สตางค์เวลาฟังว่าเดือนละ 50 สตางค์มันดูน้อยนะแต่จริงๆหมายถ้าจะพูดให้เต็มๆก็คือกิโลละ
ครับ
50 สตางค์ต่อเดือน ทีนี้ก๊าซหุงต้มที่เราใช้อยู่ตามบ้านเนี่ยถังหนึ่งก็ 15 กิโล
ครับ
15 กิโลเนี่ยก็ เดือนแรกเลยก็ 7.50 บาท เดือนที่2ก็เพิ่มไป15 บาท
ครับ
เพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงเดือนธันวา 2556 ก๊าซหุงต้มจะขึ้นมากิโลกรัมละ6
ครับ
บาท 6 บาทคูณ15
6 บาท
กิโล
ครับ
เป็นเท่าไหร่ฮะ
90 บาท
90 บาทก็เกือบ 100 บาทนะฮะ
90 บาทครับ ครับ
ปี 57 ก็เพิ่มคือเขาจะเก็บเดือนละ50 สตางค์ต่อกิโล
ครับ
ไป2 ปี พอถึงปี 57 ก๊าซหุงต้ม จากถังละ300 บาทในขณะนี้ก็จะกลายเป็นเกือบ500 บาทจริงๆก็ต้อง500 บาทอยู่แล้วเพราะว่าบวกค่าส่งค่านู่นค่านี่เนี่ยก็ประมาณ500 บาท
ครับ
ซึ่ง ราคาแบบนี้เนี่ยเดียนคิดว่าก็เป็นภาระกับประชาชนนะคะ คือคนที่มีสตังค์หรือคนรวยจะไม่เดือดร้อนมาก แต่ว่าเดียนคิดว่าคนยากคนจนที่เป็นคนเล็กคนน้อยทั้งหลายเนี่ยมนุษย์เงินเดือนเนี่ย เดียนคิดว่ามีปัญหามาก เพราะว่ารัฐบาล ประกาศขึ้นค่าแรง300 บาท
ครับ
ปี 56 เนี่ยจะเริ่มต้นว่าจะให้ขึ้นทั้งประเทศ300 บาทต่อวัน ได้ป่ะยังไม่ทราบนะฮะ แต่ปรากฏว่า1ปีปุ๊บคุณเก็บ ก๊าซขึ้นไปถังละ100 บาททันที ยังคิดว่าแล้วก็ไม่ใช่ก๊าซอย่างเดียวยังคิดว่าค่าไฟ ค่ารถต่างๆก็จะขึ้นหมด
มันจะตามมาหมดเลย
มันตามมาหมดเวลานี้เนี่ย
ครับ
ข้าวแกงที่คุณจะกินอิ่มเนี่ยก็อาจจะต้อง2จาน60 บาท
ครับ
อันนี้ยังก๊าซกิโลกรัมละ18 บาท 13 สตางค์นะฮะถ้าขึ้นมาเป็น กิโลกรัมละเพิ่มอีก6 บาท ต่อกิโลกรัมเนี่ยนะฮะยังคิดว่า ข้าวแกงจะจานละเท่าไหร่ แล้วก็บอกจะเปิด AEC เปิดประชาคมอาเซียนในปี 58 เราก็รับเลยขึ้นมาถังละ500 บาทอะไรเงี้ยนี่คิดว่า เปิดประชาคมอาเซียนเราจะได้ใช้น้ำมันราคาเท่ากับมาเลเซียไหม
อืม
19 บาท
ครับ
หรือว่าถ้าเปิดประชาคมอาเซียนทุกอย่างต้องแพงหมดอย่างนี้อย่าไปเปิดมันดีกว่า
จะทำไปทำไมใช่ไหมครับ
<laughs> มันไม่ควรจะเปิดแล้วก็ประเด็นปัญหาที่เราเคลื่อนไหวกันเนี่ยนะฮะทั้งวันที่
ครับ
17 แล้วก็วันที่ 20 ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ ก็คือเพื่อที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบว่า ค่าใช้จ่ายของคุณจะเพิ่มขึ้นนะอย่างแน่นอน เราจะรับไหวไหมแล้วก็สิ่งที่เลี้ยงคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งก็คือว่า ปริมาณก๊าซที่เราผลิตได้ภายในประเทศนั้นเนี่ยจริงๆแล้วพอใช้กับครัวเรือน พอใช้กับยานยนต์นะคะแต่ เขานำเข้ามาแค่ 22% แต่ตอนนี้ต้องการให้เราใช้คือผลัก3กลุ่มเนี่ยคือกลุ่มครัวเรือน ยานยนต์แล้วก็อุตสาหกรรมทั่วไป ไปใช้ในราคาตลาดโลกที่เขาว่าแต่ยกเว้นปิโตรเคมีเท่านั้น ที่ได้ใช้ในราคา16 บาท 20 สตางค์
ถูกกว่าคนอื่นเขา
โอ้ถูกกว่าตลาดโลกเท่าไหร่ฮะ
ครับ
50% ถ้าหากว่าเขาบอกราคาตลาดโลกเขาจะเอา36 บาท
ครับ
นะฮะซึ่งในชาร์ตเนี่ย
ลองดูนะครับ
ให้เชิญท่านผู้ชมดูชาร์ตตัวนี้นะคะอันนี้จริงๆก็เป็นตัวเลขของกระทรวงพลังงานนะฮะแต่ตัวเลขของเขาเนี่ยท่านจะเห็นว่า
ครับครับ
ครัวเรือนเนี่ยจะรวมพวกอะไรคะการใช้เล็กๆน้อยๆพวกอุตสาหกรรมเล็กๆเนี่ยจะอยู่ในครัวเรือน 2.7 ล้านตัน
ครับ
จริงๆตัวเลขมาประมาณ 2,650,000 กว่าตันต่อปีนะฮะในปี
ครับ
54แต่เราก็เอาละเขาอยากจะใช้2.7 ล้านแล้วก็ให้เขาก็ 40% แต่ปิโตรเคมีจริงๆเนี่ยเขาเขียนว่า2 ล้าน 1นะในการ์ตูนของเขาแต่จริงๆตัวเลขมัน2 ล้าน 4ก็คือ
ครับ
36% ส่วนโรงงานนะคะที่ใช้ ใช้ LPG เป็น
ครับ
เป็นพลังงานเนี่ย
พลังงาน ครับ
700,000 ตันในปี 54 นะคะ
ครับ
ก็ 11% รถยนต์ 900,000 ตัน 13% คือ 3 กลุ่มนี้นะคะครัวเรือนโรงงานแล้วก็ยานยนต์เนี่ยเขาจะผลักทั้ง 3 กลุ่มนี้ ไปรับราคาตลาดโลกที่ 36 บาท นะปรากฏว่าปิโตรเคมีใช้ 16 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม
ถูกกว่าคนทุกกลุ่มเลยในประเทศนี้
ทุกกลุ่มเลยและใช้ 2,400,000 ตันนะฮะในปี 54
ใช้เยอะด้วยใช้ของถูกคนอื่นเขาด้วยใช้เยอะด้วยครับ
ฮะ ดิฉันก็อยากจะรู้ว่าเขามีสิทธิ์อะไร
ครับ
16 บาท 20 สตางค์หลายคนถามดิฉันว่าตัวเลขมาจากไหน
ฮะ
รัฐมนตรีตอบในวันที่ 28 พฤศจิกายนตอนที่มา รับฟังอภิปรายทั่วไปของสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
นะฮะ แล้วก็ดิฉันก็ถามว่า ทำไมมาผลักภาระให้กับพวกครัวเรือนพวกยานยนต์หรือเป็นประชาชนทั้งนั้น ทำไมปิโตรเคมีใช้ถูกที่สุดท่านรัฐมนตรีรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่สงสัยท่านคงไม่รู้หรอก ท่านก็เลยรู้เลยท่านก็บอกมาเลย16 บาท 20 สตางค์16 บาท 20 สตางค์มีสิทธิ์อะไรที่มาใช้
แล้วท่านตอบไหมครับว่าทำไมถึงได้ถูกกว่าคนอื่นไม่ได้เทียบ
ท่านตอบไงฮะท่านก็ไม่ตอบอะไรหรอก ท่าน ไม่ได้เทียบ
แค่รู้แค่ว่าตัวเลขเท่านี้
ใช่ฮะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นตรงจุดนี้ดิฉันก็บอกว่า กระทรวงพลังงานเนี่ยทำคลิปการ์ตูน แล้วก็รวมไปถึงการโฆษณาที่เอาคนมีชื่อเสียงในประเทศเนี่ยนะคะหลายๆคนทั้งนักแสดงทั้ง
พิธีกร
พิธีกรใครต่อใครเนี่ยมาพูดก็มาพูดเรื่อง
ครับ
รวมพลังปลดดินพอกหางหมู ซึ่งไอ้รวมพลังปลดดินพอกหางหมูเนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ยหมายถึงว่าเพื่อให้ทุกคนยอมรับราคาตลาดโลก สิ่งที่เขาจะพูดเนี่ยในการ์ตูนของเขาก็จะบอกว่า เราเกิดดินพอกหางหมูขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเราต้องซื้อราคาตลาดโลกเข้ามานะฮะในราคา 31 บาทนะเขาพูด 31 บาทแต่เราต้องมาชดเชยโดยให้ประชาชนใช้ในราคา 18 บาท 13 สตางค์เพราะฉะนั้นอันนี้แหละจึงทำให้เกิดดินพอกหางหมูขึ้นมา
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอมาดูจริงๆ ปิโตรเคมีกลายเป็น กลุ่มที่ใช้ LPG ที่ไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้เลย
แม้กระทั่งการประชาสัมพันธ์แบบนี้ก็ไม่พูดถึงปิโตรเคมี
ไม่มีการพูดถึงเลย
ครับ
แล้วก็ภาพที่เห็นจะเห็นคนผัดก๋วยเตี๋ยวขายของขับรถอะไรต่อมีอะไรซึ่งเป็นคนยากคนจนชาวนาชาวไร่ทั้งหลายแล้วก็พูดว่าไอ้คนเหล่านี้แหละที่คนยากคนจนจริงๆที่จะต้อง สนับสนุนรัฐต้องชดเชยแต่ใครคนอื่นที่ดูแลตัวเองได้ควรจะไปใช้ราคาตลาดโลก ซึ่งอันนี้เรียนคิดว่าจุดที่สำคัญที่สุดก็คือว่าปิโตรเคมีนั่นแหละใช้มากที่สุด ทำไม จึงไม่ให้เข้าไปรับราคาตลาดโลกเสีย
ครับ
นะถ้าเขารับราคาตลาดโลกปุ๊บเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยจะลองดูไอ้โฆษณาของเขาไหมฮะ
ยังดูฮะอันนี้นี่เป็นโฆษณาเขา ก็จะมีหลายคนนะครับเข้ามาเป็น ลองดูอีกทีนะฮะลองเดี๋ยวทางกล้องรู้สึกจะไม่ทันนะฮะอันนี้ก็เป็นโฆษณาชุดที่ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ที่ดู STV จะไม่ค่อยได้เห็นก็คือมีทั้งพิธีกรดารา นะครับ คุณวีระธีรพัฒน์คุณ วิทยวัฒน์สุนทรวิเนศนะครับแล้วก็ มีอีกหลายคนเป็นพรีเซนเตอร์ของโฆษณาชิ้นนี้ว่า อย่าทำให้เป็นดินพอกหางหมู ก็คือว่าโทษปัญหาว่าการที่เราต้องชดเชยพลังงานเหล่านี้เนี่ยหนึ่งเพราะว่าเรามีก๊าซไม่พอต้องนำเข้า
ใช่
เราใช้เยอะ เรามีไม่พอต่อให้เราเป็นผู้ส่งออกมากเราก็มีปริมาณที่ต้องใช้มาก
ฮะ
เมื่อใช้มากแล้วของราคาถูกก็ต้องได้รับการชดเชยจากกองทุน น้ำมัน
เขาก็ไม่พูดกองทุนน้ำมันด้วยซ้ำไปเขาทำบอกว่าเหมือนกับสร้างหนี้ให้กับประ
ครับ ประเทศ
เทศชาติจะต้องเสียเงินทั้งที่ว่าจริงๆแล้วคุณไม่เคยควักเงินเลยจากประเทศนะฮะล้วงจากกระเป๋าของคนใช้รถ
ครับ ครับ ทั้งนั้นเลยครับ
ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ
ที่จริงไอ้การ์ตูนอีกชิ้นหนึ่งของเขาเนี่ยแต่ว่าถ้าเราไม่มีตัวการ์ตูนเนี่ย คุณอิทธบูลมีการ์ตูนให้ท่านผู้ชมได้ดูสักนิดหนึ่ง
มีครับ
ครับ
ว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยใช้งบประมาณจากภาษีของเราเนี่ยนะคะ มาโฆษณา
ครับ
ชวนเชื่อ
ครับ
เพื่อให้ประชาชนนั้นยอมรับราคาก๊าซ LPG ตลาดโลกนี่คือวิธีคิดของเขานะคะว่าเนี่ยคือวิธีการปลดดินพอกหางหมูที่ถูกต้องคือทุกคนเนี่ยมีกลุ่มครัวเรือนยานยนต์อุตสาหกรรมนั้นจะต้องไปใช้
ครับ อันนี้นะฮะ นี่เป็นภาค2ทำหลายภาคมาก
ปัญหาเนื่องจากการอุดหนุนราคา การอุดหนุนราคา LPG ในระยะแรกให้กับผู้ใช้ในภาคครัวเรือน แม้จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกปี แต่ก็ไม่มีปัญหา แต่เมื่อเกิดวิกฤตราคาน้ำมันในปี 2550 ขณะที่ราคาต้นทุน LPG เพิ่มสูงขึ้นตามราคาน้ำมันนั้น
อันนั้นเป็นตัวอย่างนะครับ
มีตัวแปรเกิดขึ้นก็คือ มีรถยนต์เปลี่ยนจากใช้น้ำมัน มาใช้ก๊าซ LPG เพิ่มมากขึ้น และเพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลา ไม่เพียงเท่านั้น ราคาน้ำมันเตาที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรม ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น จนบางครั้งสูงกว่า LPG ทำให้มีอุตสาหกรรมบางประเภท ปรับเปลี่ยนมาใช้ LPG ที่บรรจุไว้สำหรับขายให้กับผู้บริโภคในครัวเรือนแทนน้ำมันเตา ซึ่งเป็นการเพิ่มภาระให้กับกองทุนน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีผู้ค้าที่เห็นแก่ตัวลักลอบนำ LPG ออกนอกประเทศ เนื่องจากราคาในประเทศเพื่อนบ้านสูงกว่าในบ้านเรามาก ประกอบกับเมื่อราคา LPG ถูกควบคุมไว้ต่ำ ไม่คุ้มค่ากับการผลิต โรงกลั่นจึงนำ LPG ที่ได้จากการกลั่นนำกลับไปใช้ในโรงงาน แทนการผลิตออกมาจำหน่าย จึงทำให้ LPG ที่ผลิตได้ไม่เพียงพอแก่ความต้องการ ประเทศต้องนำเข้า LPG ซึ่งเป็นการซื้อมาแพงเพื่อขายถูก ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องนำเงินจากกองทุนน้ำมัน มาชดเชยให้ผู้นำเข้า เงินกองทุนน้ำมันเป็นเงินที่เก็บจากผู้ที่ใช้น้ำมันเชื้อ เพลิง ไม่ว่าจะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งหมายความว่า คนเหล่านี้ต้องเป็นผู้จ่ายเงินอุดหนุนให้กับผู้ใช้และผู้นำเข้า LPG ข้างต้น รู้ทันก๊าซ เรื่องของก๊าซไม่มีใครหลอกใคร ความไม่รู้ต่างหากที่หลอกเรา
นี่เป็นตัวอย่าง
ที่จริง ฮะที่จริงมันจะมีอีกชุดหนึ่งที่เขาจะบอกเลยว่าปริมาณก๊าซที่นำเข้าเนี่ย
ครับ
มันเท่าไหร่ที่เราผลิตได้เองเนี่ยเขาบอกว่าพอสำหรับ40บ้านถ้าเรา บ้านเราเนี่ยมีกี่หลังเนี่ยเราจะสามารถผลิตได้เองให้กับบ้านได้42หลัง
ที่สำคัญก็คือว่าเวลาเขาพูด
ฮะ
เวลานำเสนอว่าเราไม่พอแล้วมีคนมาแบกรับเนี่ยเขาไม่เคยพูดถึงกลุ่มคนปิโตรเคมีให้ประชาชนได้ยินเลยว่ามันมีกลุ่มเหล่านี้อยู่ที่คอยบริโภคใช้น้ำมันอย่างมโหฬาร
ใช่ ฮะ
ในราคาที่ถูกกว่าประชาชนด้วย
ถูกค่ะ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
คือขออนุญาตนะอยากจะชี้ให้เห็นจากการ์ตูนตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ฮะเชิญฮะ ฮะเมื่อสักครู่ครับ ฮะ
จะเห็นว่าเป้าเนื้อหาของการ์ตูนเนี่ยนะฮะ ก็จะออกมาบอกว่าปัญหาของ ก๊าซ LPG ที่มันขาดแคลนเนี่ยเกิดจากการใช้ผิดประเภท เราก็จะเห็นจำนวนของรถยนต์ที่สูงขึ้นนะฮะเป็นกราฟนะรถซ้อนเป็นชั้นๆเป็นปัญหานะครับรถยนต์สูงขึ้นซ้อนกันเป็นชั้นๆเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการใช้ข้ามประเภท
ครับมองเป็นปัญหาคนขับรถยนต์เป็นปัญหาครับ
ระหว่างโรงงานไปใช้กับของครัวเรือนอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะฮะ แต่จากถ้าเราจะเห็นสไลด์ตัวนี้นะฮะที่ขึ้นที่หน้าจอเนี่ย เราจะไม่เห็นนะฮะตัวเลขว่าการใช้ผิดประเภทเนี่ยเอาแล้วมันไปโผล่ตรงไหนสัดส่วนของกราฟ
อืม
นะฮะ ตอนนี้ กราฟของกระทรวงพลังงานเนี่ยแสดงว่าอะไรที่ผิดประเภทเนี่ยจะยัดลงมาอยู่ที่ครัวเรือนทั้งหมด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าไอ้ 2.65 ล้านตันหรือปัดมาที่ 2.7 ล้านตันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครัวเรือนตัวจริงๆใช้ทั้งหมดก็ได้ แต่การใช้ผิดประเภทเนี่ยคำถามก็คือว่าเรามีหน่วยงานอย่างเช่นกรมธุรกิจพลังงานเนี่ย แล้วก็มีคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะฮะ ใช้งบประมาณจำนวนมากนะฮะโดยใช้เงินผ่านกองทุนน้ำมันเช่นกันเนี่ยในการดูแลเนี่ย
ครับ
แสดงว่ามีความล้มเหลวหรือบกพร่องในหน้าที่หรือไม่ในการจัดการปัญหาดังกล่าวนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย มันก็มีการบิดเบือนด้วยภาพโฆษณาด้วยคำพูดหรือการ์ตูนอะไรต่างๆเนี่ยคือไม่พูดถึงสัดส่วนของปิโตรเคมีที่เข้ามาใช้ร่วมด้วยเนี่ย จะเห็นว่า
ครับ
2.4 ล้านตันกับ 2.7 ล้านตันเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะฮะจะเห็นสัดส่วนของกราฟเนี่ย
แต่เขาเวลาเขานำเสนอนี่นะครับคือถ้าพูดถึงว่าตัวเลขครัวเรือน2.6 เท่าไหร่นะครับ
ห้า
2.65 ล้านตันอันนี้เราปัดให้เป็น 7 นะฮะ
2.65 ปัดเป็น 7 แต่อันนี้ 2.1
2.1 แต่เราค้นพบตัวเลขจริงๆคือ 2.4 ล้านตัน
คือ 2.4 แต่นำเสนอ 2.1
2.1 นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องว่า
อ๋อครับ
เอาหนึ่งละเรามองว่าถ้ารัฐมนตรีท่านเป็นคนบริสุทธิ์
ครับ
นะครับก็แสดงว่ามีการข้อมูลที่เป็นเท็จหรือไม่ให้กับ
ครับ
รัฐมนตรีในการที่จะพิจารณาชงว่า
ครับ
จะเอาราคา LPG เนี่ยต้องปรับขึ้นมาโดยใช้สาเหตุข้ออ้างว่า 1 ก็คือมีการใช้ผิดประเภท 2 มีการใช้ข้ามประเภทกัน 3 มีการลักลอบเอาไปส่งออกขายต่างประเทศเนี่ย
ครับ
แต่ว่าประเด็นที่เป็นสาระสำคัญจริงๆคือณขณะนี้ปิโตรเคมีเนี่ยเป็นคนเข้ามาใช้ แล้วเราก็ทราบว่าถ้าเราเอาภาคครัวเรือนนี่นะฮะ 2.7 ล้านตันมารวมกับภาครถยนต์ที่เรามองว่าเรียกว่าเป็นภาคประชาชนใช้เนี่ยก็ตกอยู่ราวๆสัก 3.5 ล้านตัน นะฮะ 3.5 ล้านตันเนี่ยมันพอที่ความสามารถในการผลิตก๊าซของโรงแยกก๊าซซึ่งโรงแยกก๊าซเนี่ยใช้ก๊าซธรรมชาติ มาเป็นวัตถุดิบในการผลิตก๊าซ LPG
ครับ
ผมถือว่าอันนี้ตรงไปตรงมา หมายถึงว่าก๊าซธรรมชาติที่มาจากอ่าวไทยจากบนบกจากแหล่งต่างๆก็ดีเนี่ยมันเป็นสมบัติของพี่น้องประชาชนทุกคน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรัฐบาลที่มีคุณธรรมนะมีธรรมาภิบาลนะมีการจัดการที่ดีเนี่ย ประชาชนจะต้องเข้าถึงพลังงานที่ตัวเองเป็นเจ้าของก่อน แต่ณขณะนี้รัฐบาลกำลังใช้กลไกราคาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการปล้น ความมีอยู่มีกินของประชาชนเนี่ยเอาไปป้อนให้กับตัวกลุ่มปิโตรเคมีได้เข้าถึงตัว
ครับ
LPG ในขณะนี้นะครับอันนี้ก็อยากจะชี้ให้เห็นให้พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงข้อมูลที่อีกด้านหนึ่งที่เราอยากจะฉายภาพนะครับ
ครับ ผมอยาก ทราบว่าในช่วง2 วันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปที่ถนนสีลมก็ดีหรือว่าไปที่
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่นะครับประชาชนที่เขารับข้อมูลมีปฏิกิริยาไงบ้างครับ
คือ เราก็เป็นการแจกเอกสารไปนะคะแต่ว่าประชาชนที่เข้ามาฟังเนี่ยเขาก็มายืนฟังกันพอสมควรอย่างที่สีลมอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยที่สีลมเนี่ยดิฉันเองก็
ฮะ
พูดในเชิงว่า ขอท้าให้รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานปลัดกระทรวงพลังงานบริษัทปตท.มาเปิดดีเบตกัน
ครับ
เราเปิดเวทีสาธารณะเลยเรามาดู
มาโต้ข้อมูลกัน
ตัว มาโต้ข้อมูลกันดูตัวเลขนี้อีกทีนึงนะคะ
ฮะเชิญฮะเชิญฮะ
ตัวเลขนี้ท่านจะเห็นเลยนะฮะว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลของกระทรวงพลังงานเลยที่บอกว่า
ครับ
แหล่งก๊าซในประเทศเนี่ยเรามีได้มีของเราเองเนี่ย
ครับ
55% แล้วเราก็ต้องนำเข้า ประมาณ
ครับ
22% จากโรงกลั่นอีก 23% ทำไมอ่ะในเมื่อเรานำเข้าแค่ 22% ทำไมจึงมาผลัก3กลุ่มไปใช้ราคาตลาดโลก คุณนำเข้ามาแค่ 22% น่ะแต่คุณจะให้คนใช้
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยใช้ 100% นะคะยกเว้น ปิโตรเคมี ปิโตรเคมีจะได้ใช้จากแหล่งก๊าซในประเทศทั้ง 55% ใช่ไหม แล้วก็ให้ โรงกลั่นน้ำมันเนี่ยนะคะเขาก็ต้องขายในราคาตลาดโลกอยู่แล้ว
ครับ
แล้วนำเข้าจากต่างประเทศก็ต้องนำเข้าตลาดโลกคุณให้3กลุ่มเนี่ยมาใช้ จากต่างประเทศแล้วก็จากโรงกลั่นน้ำมันแต่จะเก็บแหล่งก๊าซธรรมชาติในประเทศให้ปิโตรเคมีใช้ใช่หรือเปล่า
คือปิโตรเคมีเนี่ยมีสัดส่วนเท่าไหร่ครับสำหรับผู้ใช้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
เมื่อกี้ที่ได้เสนอว่า
36%
คือถ้าเทียบเมื่อสักครู่ที่คุณอินทบูลได้นำเสนอนี่นะครับ
36 ครับ
36% หมายถึงเป็นปริมาณที่ใช้มากและเราต้องนำเข้าอยู่ 22% หมายความว่า
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีตัดสินใจ ไปเลือกใช้หรือว่ามีสิทธิ์ใช้เฉพาะที่นำเข้ามาเท่านั้นเนี่ยคนในประเทศทั้งหมดใช้พอและเหลือด้วย
เหลือ
นะครับ
ฮะ ได้เลยฮะเพราะว่าลองดูไอ้ตัวเลขนะฮะที่ผลิตจากแหล่งก๊าซในประเทศของเราได้
ทันทีเลยนะครับ
3.5 ล้านตันต่อปี
ครับ
นะฮะแล้วก็ ผู้ใช้ที่เป็นครัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.6 ล้านตันเอาไอ้กราฟที่เป็นแท่งดีกว่าจะดูง่ายขึ้น
ครับ
ซึ่งอันนั้นเนี่ย ฮะท่านจะเห็นตรงนี้ว่าในส่วนของสีเขียววงกลมสีเขียวเนี่ยคือครัวเรือนกับยานยนต์
ครับ ครับ
นะฮะ 2.6 ล้านตันบวกกับอีก 900,000 รวมแล้วก็3.5 ล้าน
ครับ
ก็คือลงแยกก๊าซจากอ่าวไทย
ครับ
นะฮะ
อันนี้นะฮะสองอันนี้นะครับครัวเรือนยานยนต์รวมกันนะครับ
สองอันนี้ ฮะ
อันนี้ยานยนต์ครับ
3.5 ล้าน
ส่วนถ้าสมมุติว่า
ครัวเรือนกับยานยนต์นะฮะ
ถ้าปิโตรเคมีนะคะก็ให้เข้าไปใช้จากโรงกลั่นน้ำมันคือโรงกลั่นน้ำมันเนี่ย 1.9 ล้านตัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ 1.9 ล้านตันเนี่ย เขาไม่พอเพราะเขาต้องการใช้2.4 ล้านก็นำเข้ามาอีก 1.4 ล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยฉันคิดว่า ถ้าให้เขาไปซื้อจากโรงกลั่นซึ่งอยู่ในเครือของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่พอก็ให้นำเข้าแล้วก็รับผิดชอบราคาตลาดโลกไป
ครับ
กลุ่มคนภาคประชาชนไม่เดือดร้อนเลย
ไม่เดือดร้อนเลย
แต่ทำไมเขาถึงไม่ทำ
คือ เพราะอะไรครับ
อันนี้แหละที่น่าสนใจคือในปี 2551 ใช่ไหม
ฮะ
ที่เป็นปีที่เขาบอกว่าเป็นปีที่เราเริ่มจะไม่สามารถส่ง LPG ออกไปข้างนอกเพราะเรามีความต้องการใช้มากขึ้นแต่เป็นปีแรกที่เขาเริ่มทำเรื่องปิโตรเคมี นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าในส่วนของปิโตรเคมีนั้นเนี่ย พอมีความต้องการใช้มากขึ้น นายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ ก็เลยมีมติครม.ซึ่งเป็นการประชุมครั้งเดียวของคณะ
ครับ
กรรมการกพช.ในปีนั้น นะฮะประกาศให้ ครัวเรือนกับปิโตรเคมีไปใช้จากโรงแยกก๊าซจากอ่าวไทยก่อน
ครัวเรือนกับปิโตรเคมีไปใช้ก๊าซจากอ่าวไทยซะก่อนครับ
จากอ่าวไทยก่อน แล้วก็ถ้าเหลือจึงให้กลุ่มอื่นใช้
ถ้าไม่ ถ้าเหลือให้กลุ่มอื่นใช้
มันก็ไม่เหลืออยู่แล้วใช่ไหม
ครับก็ต้องหมดอยู่แล้ว
มันก็หมดอยู่แล้วเพราะนั้นก็คือบอกถ้าไม่พอก็ค่อยนำเข้า
ครับ ครับ
แล้วก็เอากองทุนน้ำมันเข้ามาชดเชย
ครับ
ซึ่งการกำหนดนโยบายในลักษณะแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องบอกว่ามันแกมโกงอะ tricky เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งถ้าคุณจะเอากองทุนน้ำมันมาชดเชยให้กับ LPG ที่ปิโตรเคมีใช้เนี่ยมันไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าปิโตรเคมีเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบไม่ได้ใช้เป็นพลังงาน ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องเอาปิโตรเคมีมาอยู่เบื้องหลังมันมาแอบอยู่หลังของครัวเรือน เห็นไหมแอบอยู่หลังครัวเรือนแล้วก็บอกว่าอ้าวก็ถ้าไม่พอก็นำเข้าแล้วก็เอามามั่วๆกันว่าเนี่ยดูซิเราเนี่ยไม่พอใช้มันทำให้เกิดดินพอกหางหมูขึ้นมาเราต้องนำเข้ามาแล้วก็ มั่วไปเลยว่าครัวเรือน อุตสาหกรรมยานยนต์พวกนี้เป็นตัวทำให้เกิดความไม่พอใช้
ครับ
แต่ปิโตรเคมีมาซ่อนอยู่ข้างหลัง โดยที่ สังคมไม่รู้ เราไม่เคยไปสนใจเลยใช่ไหมว่ามติครม.เคยพูดไว้ว่ายังไงในเรื่องนี้
ครับ
เพราะอันนี้ก็คือวิธีการหลีกเลี่ยง ที่จะเอากองทุนน้ำมันมาใช้ชดเชยให้กับปิโตรเคมี แล้วก็เอาหน้าฉากเนี่ยคือเอาประชาชนมาบังหน้าไว้ก่อน
เอาประชาชนบังหน้า เอาคนจนบังหน้าเพื่อให้มหาเศรษฐีคือปิโตรเคมีได้รับการ
ถูก อุ้ม
อุ้มชูจากผู้ขับรถที่ต้องจ่ายน้ำมันแพงขึ้น
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จ่ายเข้ากองทุนน้ำมันเราถึงต้องใช้ราคาน้ำมันที่แพง
ฮะ ใช่ค่ะ
เพื่อมาแบกรับให้กับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่รวยกว่า
ฮะ ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับ
คืออยากจะขยายจากท่านรสนานะครับ
ครับ
ง่ายๆถ้าเราถอดตัวนี้ออกไปนะฮะพอเราเล่นเอากราฟิกเข้ามาใช้เนี่ยมันจะเห็นเข้าใจง่ายขึ้น
ครับ
ก็คือภาคประชาชนเนี่ยนะฮะก็คือครัวเรือนกับรถยนต์เนี่ยนะฮะที่หนีรถยนต์นี่คือพวกหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับหนีราคาน้ำมันแพง
ฮะ ครับ มาใช้ก๊าซ
มาใช้ก๊าซหุงต้มนะฮะลงทุนเองนะติดตั้งเองแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจ่ายเงินให้ไปติดตั้งนะฮะส่งเสริมนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือใช้พลังงานสะอาดขึ้นแล้วก็ลดการนำเข้าพวกเชื้อเพลิงพวกน้ำมันอะไรต่างจากต่างประเทศแต่บ้านเราไม่แล้วก็ดันให้ไปใช้
ครับ
NGV นะฮะแต่อย่างไรก็ดีเอาละ ถ้ารวมกับภาคครัวเรือนกับยานยนต์เนี่ยมันเท่ากับ 3.5 ล้านตันซึ่งเท่ากับปริมาณก๊าซ LPG หรือก๊าซหุงต้มที่ผลิตได้จากโรงแยกก๊าซซึ่งตามจริงแล้วหน้าที่ของโรงแยกก๊าซเนี่ยซึ่งเป็นแต่เดิมนะฮะแต่เดิมเนี่ยอยู่ภายใต้ปตท.ที่ยังไม่ได้มีการแปรรูปเนี่ยรัฐถือหุ้น
แปรรูป
100% เนี่ย มันก็คือหน้าที่ของรัฐโดยตรงที่ดูแลประชาชนในฐานะลูก แต่เมื่อปตท.ถูกแปรรูปไปแล้วเนี่ยองคาพยพต่างๆของปตท.เนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติรวมทั้งองคาพยพที่ติดกับท่อส่งก๊าซก็คือโรงแยกก๊าซเนี่ยมันติดไปเป็นเอกชนไปด้วย เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการแปรรูปอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหน้าที่ไปด้วยคือแทนที่จะเป็นผู้ดูแลเอา 3.5 ล้านตันเนี่ยที่ตัวเองผลิตได้เนี่ยให้ประชาชนใช้เสียก่อน นะครับถ้าไม่พอเนี่ยให้อุตสาหกรรมเขาดูแลของตัวเขาเองเนี่ยก็ปรากฏว่า อย่างที่ท่านรสนาว่านะมีมติครม.ในครั้งของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ ตอนนั้นนะไปประชุมหนีจากทำเนียบรัฐบาลฮะ
ครับ
ไปประชุมที่ดอนเมืองนะฮะ
อุตส่าห์ยังเอาเรื่องนี้เข้าไป
ตอนนั้นพันธมิตรมัวแต่ไปสนใจเรื่องอะไรเรื่องทำเนียบไปเฝ้าแต่เขาเนี่ยประชุมที่ไหนก็ได้นะฮะในเรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจเนี่ย
ครับ สนใจทำเนียบ เดินหน้าต่อ ครับ
และผลประโยชน์เรื่องของพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
ซึ่งพี่น้องประชาชนในขณะนั้นเนี่ยผมว่ายังตามไม่ทัน
ยังไม่รู้ข้อมูลนี้
นะเป็นเรื่องของการแข่งยิ่งทางการเมืองมันไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่เรื่องในรัฐสภาแต่เป็นเรื่องของการใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อแย่งชิงผลประโยชน์โดยเฉพาะทรัพยากรของพี่น้องประชาชนผ่านทางพวกทรัพยากรปิโตรเลียมเพราะถ้าเราดูให้ดีนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าอันนี้มันพอนะฮะมันพอสำหรับประชาชนสองส่วนนี้มันพอกัน
พอดีกันเลยนะครับ
มันพอดีเป๊ะเลย
เฉพาะก๊าซจากอ่าวไทยเนี่ยบวกกันแล้วเหมาะพอดีกับครัวเรือนบวกยานยนต์ก็ประมาณ 3 ล้าน 5 ยังไม่เต็มกำลังฮะ
ครับ อันนี้ยังไม่เต็มกำลังการผลิตนะฮะยังไม่เต็มกำลังการผลิตนะฮะ
ไม่เต็ม
คือถ้าไม่มีอุตสาหกรรม ไม่มีกลุ่มอื่นมาแย่งใช้ไม่มีปิโตรเคมีมาใช้นี่นะครับ
ครับ ครับ
เราสามารถกำหนดราคาได้เลยจากอ่าวไทยว่าประชาชนควรใช้ในราคาเท่าไหร่โดยที่
ครับ มันพอแต่ทีเนี้ยที่ไอ้การ์ตูนบอกว่าต้องมีภาระกองทุนน้ำมันเนี่ยให้สังเกตดีๆนะฮะ
มันพอสำหรับคนในประเทศ ครับ ครับ
ตัวกราฟสีแดงที่เลื่อนขึ้นมาทับของปิโตรเคมีเนี่ย
ครับ
นี่คือ 2.4 ล้านตัน อันนี้มันไม่พอแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
2.4 ล้านตันโรงกลั่นผลิตได้ที่ 1.9 ก็ตีไปที่ 2 ล้าน
ครับก็ยังไข่400,000
นะ ยังขาดอีก 400,000 มีการนำเข้ามานะ
ครับ
1.4 ล้านตัน
ครับ
เพราะนั้นเหตุผลในการนำเข้าที่แท้จริงถ้าสลับ สมการแบบนี้นะฮะเหตุผลของการนำเข้าเนี่ยก็คือมาเติมสัดส่วนของโรงกลั่นเพื่อมาเติมต่อการใช้ของกลุ่มปิโตรเคมี นั่นเอง เพราะนั้นไอ้ภาระที่เราเติมเข้ามาเนี่ย โฆษณาบอกว่ามาจากการใช้ของภาคครัวเรือนกับยานยนต์เลยต้องเติมถ้าเอาสมการนี้เข้ามาใช้เนี่ยบอกไม่ใช่ไอ้ที่เติมเข้ามาเป็นเงินร่วม100,000 ล้านบาทแล้วนะฮะตั้งแต่ปี 51 จนถึงปัจจุบันเนี่ย100,000 ล้านบาทเนี่ย คือตัวนี้ คือภาระที่ประชาชนเนี่ยช่วยกันแบกรับและทุกวันนี้จำได้ว่าในยุคต้นของรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยมีการสั่งให้ ปิโตรเคมีเนี่ยจ่ายเงินเข้ากองทุนน้ำมัน กิโลกรัมละ1 บาท
ครับ
ในขณะนี้นะอุตสาหกรรมเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่ครับ
11 บาท
โอ้โห
ถ้าเขาบอกว่าปิโตรเคมีก็คืออุตสาหกรรม ไอ้พวกทำเซรามิกก็คืออุตสาหกรรมพวกทำบะหมี่สำเร็จรูปก็อุตสาหกรรมทำไมไม่ใช้ราคาเท่ากันล่ะ ตอนนี้ณปัจจุบันเนี้ยกองทุนน้ำมันเนี่ยติดลบอยู่ราวๆ17,000 ล้านบาท
ครับ
นะแล้วก็บอกว่าต้องเร่งเลยนะต้องให้ประชาชนเข้าใช้ราคาตลาดโลก
มันดินพอกหางหมู
มันดินพอกหางหมูผมก็บอกว่าเอางี้มาตรฐานเดียวกันไหมล่ะ นะท่านเก็บนะอย่างน้อยเนี่ย7 บาทต่อกิโลกรัมเนี่ยกับปิโตรเคมีเนี่ยที่ใช้ราวๆ 2,400 ล้านกิโลกรัมเนี่ย ภายในปีเดียวนะฮะไอ้ดินพอกหางหมูเนี่ยฮะนี่ประมาณ 17,000 ล้านถึง 18,000 ล้านบาทหมดได้ภายในปีเดียวกันถ้ารัฐบาลใช้นโยบายเรียกเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันกับพวกปิโตรเคมี
ครับ
แต่ไม่มีรัฐบาลไหนผมย้ำนะฮะไม่ได้กล่าวโจมตีรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง
ทุกยุคครับ
ทุกยุคนะฮะตั้งแต่ขิงแก่มานะฮะยันเป็นอะไรอะอำมาตย์นะฮะยันมาเป็นประชาธิปไตยสุดๆอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีใครแตะต้องเรื่องทิศทางของการกำกับกิจการพลังงานให้สังเกตให้ดีนะฮะ
ขิงอ่อน
ครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้งที่ผ่านมา
ไม่เคยมีใครพูด
ไม่มีใครอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีพลังงานไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตาม
ครับ
อันนี้คืออภิสิทธิ์ชนอภิสิทธิ์กลุ่มแล้วก็มีการแย่งชิงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในลักษณะแบบนี้ด้วยการออกกฎหมายที่ชอบธรรมมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ย พยายามเดินตามร่องของกรอบของประเทศไทย ฟ้องศาลปกครองศาลปกครองต่างๆในครั้งที่ขึ้น NGV เราก็พบประเด็นอยู่ประเด็นเดียวคือว่าทุกอย่างศาลถามว่ามีอะไรบ้างที่ผิดกฎหมาย ผมตอบไม่ได้
เพราะ
ทุกอย่างทำถูกกฎหมายหมด
มีกฎหมายรองรับไว้หมด
มีกฎหมายรองรับไว้หมดเพราะแต่ละท่านก็ออกกฎหมายเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกของตัวเอง
ครับ
แต่ประเด็นที่เราอยากจะชี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นอย่างมากที่สุดนะฮะขออนุญาตที่จะเลื่อนสไลด์ไปด้านล่างนิดหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยในปัญหาต้นตอเรียกว่าต้นตอของปัญหากิจการพลังงานไทยเนี่ยที่สำคัญมากและยังไม่มีการแก้ไข
ครับ
แม้กระทั่งเราพยายามขยับไปที่ปปช.แล้วเนี่ยก็ยังไม่มีสัญญาณตอบกลับมา
ช่วงหน้าได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
มาคุยเรื่องนี้ว่าอะไรคือปัญหาที่ยื่นไปปปช.แล้วก็คิดว่าเป็นปัญหาหลัก ที่จำเป็นต้องแก้ไขแต่ยังไม่รับการแก้ไขนะครับช่วงหน้ามาคุยกันนะครับพักกันสักครู่ครับ